เจอกับครูบีในเรียนวิทย์withครูบีนะคะ วันนี้เจอกันในเรื่องวัสดุรอบตัวเราวิทยาศาสตร์ชั้นป.4 ค่ะ เริ่มกันเลย ก่อนอื่น เราต้องเข้าใจนะคะ เกี่ยวกับคำว่าวัสดุกันก่อน วัสดุคืออะไร วัสดุหลายๆคนเนี่ยจะสับสนกับคำว่าวัตถุวัสดุนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายของแต่ละอย่างกันนะคะ วัสดุคือสิ่งที่จะเอามาทำสิ่งของ ซึ่งสิ่งของนั้นเราจะเรียกว่าวัตถุ นะคะ โอเค อีกรอบนะคะ วัสดุคือสิ่งที่จะเอามาทำ วัตถุ นะคะ เช่น ไม้ นะคะ ไม้เนี่ยเป็นวัสดุ นะคะ ไม้ อยากจะเอาไม้มาทำเป็นเก้าอี้ เก้าอี้คือวัตถุ ที่ทำจากวัสดุคือไม้ โอเคนะคะ มาดูความหมายแบบจริงๆกันค่ะ วัสดุนะคะก็คือสิ่งที่นำมาใช้ทำวัตถุหรือสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆนะคะ ที่อยู่รอบตัวเรา ซึ่งทำมาจากวัสดุหลากหลายประเภท แล้วก็การเลือกวัสดุนะคะ ที่จะเอามาทำเป็นวัตถุหรือสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆเนี่ย เราต้องคำนึงถึงสมบัติทางกายภาพของวัสดุแต่ละชนิด เพื่อ ให้เหมาะสมกับการใช้งานนะคะ เช่น อยากจะผลิต เสื้อกันฝนสักอย่างหนึ่งนะคะ เสื้อกันฝนเนี่ยคุณสมบัติก็คือแน่นอนต้องกันน้ำใช่ไหมคะ เมื่อเราต้องการวัสดุที่จะกันน้ำ ถ้าเรานำผ้า มาทำเป็น ชุดกันฝน แบบนี้เด็กๆว่าเหมาะไหมคะ แน่นอนค่ะ มันไม่เหมาะเพราะว่าผ้าเนี่ยมีคุณสมบัติในการดูดซับน้ำ สิ่งที่เหมาะจะต้องไม่ดูดซับน้ำ เด็กๆว่าอะไรคะ เหมาะกับการทำ เสื้อกันฝนหรือชุดกันฝน ถูกต้องค่ะ พลาสติกนั่นเอง เพราะพลาสติกเนี่ยกันน้ำได้ นี่คือสิ่งที่เราต้องคำนึงถึง การจะทำของขึ้นมาสักอย่างหนึ่งนะคะ สิ่งของต่างๆ นำทำวัตถุขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง ต้องคำนึงถึงคุณสมบัติของวัสดุที่จะเอามาใช้ด้วย เด็กๆพอเข้าใจนะคะ ต่อมาเราจะมาดูกันว่าวัสดุมีอะไรกันบ้าง วัสดุนะคะที่เด็กๆชั้นป .4 เนี่ยที่จะต้องรู้จักเลยนะคะจะแบ่งเป็น3ประเภทด้วยกันนะคะเป็น3ประเภทใหญ่ๆนะคะอย่างแรกคือโลหะอย่างที่2เซรามิก แล้วก็อย่างที่3คือพอลิเมอร์ค่ะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะเข้าใจเกี่ยวกับโลหะนะคะแต่ ไม่คุ้นเคยกับคำว่าเซรามิกเซรามิกคือกระเบื้องหรือเปล่าพอลิเมอร์คืออะไรพลาสติกเป็นพอลิเมอร์หรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมารู้กันใน บทเรียนนี้ค่ะ ประเภทของวัสดุนะคะ เราเริ่มต้นที่โลหะกันก่อนค่ะโลหะนะคะเป็นวัสดุที่ได้มาจากการนำพวกแร่ต่างๆนะคะที่มีส่วนผสมของแร่โลหะมาถลุงนะคะแล้วก็โลหะเนี่ยคุณสมบัติเด่นของเขาเลยก็คือมีความแข็งแรงทนทานแล้วก็บางชนิดมีความแวววาวแล้วก็มีความเหนียวสูงนะคะเมื่อโลหะได้รับความร้อนนะคะโลหะได้รับความร้อนโลหะจากที่แข็งๆอยู่เนี่ยก็สามารถที่จะหลอมนะคะแล้วก็สามารถนำมาตีเป็นแผ่นเรียบหรือดึงให้เป็นเส้นได้นั่นเองนอกจากนี้นะคะโลหะก็สามารถ ที่จะนำความร้อนแล้วก็นำไฟฟ้าได้ดีอีกด้วยนี่คือคุณสมบัติเด่นๆของ โลหะที่เด็กๆต้องรู้แล้วก็จดจำนะคะวัสดุประเภทโลหะได้แก่อะไรบ้างใกล้ตัวเราเลยที่เรารู้จักกันพวกเหล็กสังกะสีตะกั่วเงินทองแดงทองคำอลูมิเนียมนิกเกิลดีบุกเป็นต้นนี่คือโลหะ อย่างที่สองค่ะเซรามิก เซรามิกคืออะไรเซรามิกคือวัสดุนะคะที่ได้จากการนำวัตถุดิบ นะมาขึ้นรูป เสร็จปุ๊บแล้วก็เอามาผ่านความร้อนสูงเพื่อที่จะให้เกิดความแข็งแรงนะคะเซรามิกเป็นวัสดุที่มีความแข็งแรงแต่จุดอ่อนของเขานะคะก็คือ แตกง่าย เปราะนะคะฉะนั้นการใช้วัสดุประเภทเซรามิกเนี่ยหรือวัตถุที่ทำจากเซรามิกพวกข้าวของเครื่องใช้ต่างๆเนี่ยเราต้องระวังนะคะไม่ให้มันแตกหักนะคะหรืออาจจะ ถูกกระแทกหรือหล่นอะไรอย่างเงี้ยก็จะเกิดความเสียหายได้แล้วก็เซรามิกนอกจากเปราะแล้วก็แตกหักง่ายเนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่นำไฟฟ้านะคะไม่นำไฟฟ้าก็คือพูดง่ายๆก็คือเป็นฉนวนไฟฟ้านั่นเองไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่าน แต่ วัสดุประเภทเซรามิกเนี่ยสามารถนำความร้อนได้ดีนะคะก็คือสามารถส่งผ่านความร้อนได้จากวัตถุหนึ่งมายังอีกวัตถุหนึ่งนะคะวัตถุดิบที่นำมาใช้ทำเซรามิกมีอะไรบ้างเช่นพวกดินเหนียวนะคะดินขาวดินฟันม้าหรือทรายยกตัวอย่างง่ายๆเด็กๆน่าจะนึกภาพออกได้ดีก็คือเอาดินเหนียวนะคะมาปั้นขึ้นรูปเป็นพวกแจกันหรือหม้อ หรือพวกจานต่างๆนะคะซึ่งดินเหนียวเนี่ยมันจะมีความ เหนียว นะคะแล้วก็ยึดติดกันเนื้อละเอียดนะคะแล้วเมื่อเราเอาไปเผาหรือไปให้ความร้อนกับภาชนะที่ทำจากดินเหนียวที่ขึ้นรูปแล้วนะคะ วัสดุตรงนั้นนะคะเราจะเรียกมันว่าเซรามิกหรือบางคนนะคะอาจจะเข้าใจว่ามันคือพวกเครื่องปั้นดินเผานั่นเองนะคะ นี่คือตัวอย่างของเซรามิกนะคะมาดูอะไรบ้างที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นเซรามิกที่อยู่รอบตัวเราบางคนไม่เข้าใจนะคะหรือบางคนไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้เรียกว่าเซรามิกนะคะเนี่ยค่ะยกตัวอย่างก็คือเป็นพวกแจกันนะคะกระถางต่างๆนะคะ เซรามิกก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากดินหินทรายพวกแร่ธาตุจากธรรมชาตินะคะ เอามาผสมกันเอามาผสมน้ำเพื่อเป็นตัวยึดติดนะคะแล้วก็เอาไปเผาแล้วก็เปลี่ยนเนื้อจากที่มัน นิ่มๆนะคะให้กลายเป็นวัตถุที่แข็งขึ้นแล้วก็สามารถคงรูปอยู่ได้นำไปใช้งานต่อไปแล้วก็อย่าลืมเซรามิกจุดเด่นก็คือ นำความร้อนได้ นะคะแต่ว่าข้อด้อยของเขาก็คือไม่สามารถ ที่จะนำไฟฟ้าได้ซึ่งแตกต่างกับโลหะนะคะโลหะมีคุณสมบัติในการนำความร้อนแล้วก็นำไฟฟ้าได้นะคะ ต่อมา วัสดุประเภทที่ 3 ที่เด็กๆควรรู้นะคะวัสดุประเภทพอลิเมอร์ พอลิเมอร์นะคะก็แยกได้ออกเป็น2อย่างอีกนะคะอย่างแรกก็คือวัสดุที่ได้จากธรรมชาติ กับ ประเภทที่2ก็คือวัสดุที่ได้จากการสังเคราะห์วัสดุที่ได้จากธรรมชาติเช่นอะไรบ้างยางพาราไม้ ฝ้ายไหม เส้นใยธรรมชาติต่างๆ อันนี้ก็คือเป็นวัสดุที่ได้จากธรรมชาตินะคะ แล้วเราก็เอาวัสดุที่ได้จากธรรมชาติตรงนี้เนี่ยมาแปรรูปมาเปลี่ยนเพิ่มมูลค่าต่างๆนะคะ ต่อมาแบบที่2วัสดุที่ได้จากการสังเคราะห์นะคะ ได้แก่ พวกยางนะคะ เส้นใยสังเคราะห์หรือพลาสติกต่างๆ พอลิเมอร์มีคุณสมบัติก็คือไม่นำไฟฟ้านะคะ แล้วก็คุณสมบัติเด่นของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นฉนวนความร้อน ฉนวนความร้อนก็คือกันความร้อนนั่นเอง มาดูประโยชน์ของวัสดุประเภทพอลิเมอร์กันบ้างนะคะ อันอย่างแรกเลยพลาสติกใกล้ตัวเราอยู่แล้วนะคะ พอลิเมอร์แต่ละชนิดนะคะ มีโครงสร้างที่แตกต่างกัน แล้วก็มีคุณสมบัติที่แตกต่างกันด้วยนะคะ ฉะนั้นก็คือเราต้องนำพอลิเมอร์นะคะ ไปใช้ ประโยชน์นะคะ ซึ่งมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน มาดูยางธรรมชาติ natural rubber นะคะ น้ำยางสดเนี่ยจะที่ได้มาจากต้นยางพาราจะมีลักษณะข้นสีขาวขุ่นคล้ายกับน้ำนมนะคะ เมื่อเราแยกเนื้อยางออกจากน้ำยางนะคะ เราจะเรียกว่ายางดิบ ถามว่าเอามาทำอะไรได้บ้าง ถุงมือแพทย์ ถุงยางอนามัยนั่นเอง ส่วนยางสังเคราะห์นะคะ Synthetic Rubber เนี่ยเป็นพอลิเมอร์ที่ถูกสังเคราะห์ขึ้นจากการกลั่นปิโตรเลียมหรือพวกน้ำมันนะคะ ยางสังเคราะห์เนี่ยคุณสมบัติก็คือมีความทนทานต่อการขัดถูแล้วก็สึกกร่อน พูดง่ายๆก็คือมีความแข็งแรงนั่นเองนะคะ แข็งแรงแต่ยืดหยุ่นได้ดีนะคะ แม้มีอุณหภูมิต่ำแล้วก็ทนต่อพวกน้ำมันแล้วก็ตัวทำละลายอินทรีย์ต่างๆด้วย ตัวอย่างยางสังเคราะห์นะคะ พวกยางรถยนต์นะคะ แล้วก็พวกพื้นรองเท้าหรือสายพานต่างๆ นี่เป็น พอลิเมอร์ประเภทยางสังเคราะห์ค่ะ ต่อมามาดูพอลิเมอร์อีกแบบหนึ่ง ก็คือเส้นใยหรือไฟเบอร์นะคะ เส้นใยก็จะแบ่งได้ออกเป็น2ประเภทด้วยกันนะคะ เป็นเส้นใยจากพืชแล้วก็เส้นใยจากสัตว์ เส้นใยจากพืชก็คือเป็นเส้นใยพวกเซลลูโลสที่ได้จากส่วนต่างๆของพืชนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ฝ้ายนะคะ ซึ่งเอามาทำผ้าได้ นุ่น เอามาทำเป็น ไส้ของหมอน ลินินก็คือเป็นผ้าป่านปอต่างๆ ตรงนี้นะคะ ก็เอามาทำเป็นพวกผ้าได้นะคะ แล้วก็ประเภทที่2ก็คือเส้นใยจากสัตว์นะคะ เส้นใยจากสัตว์เนี่ยก็เป็นเส้นใยโปรตีนนะคะ ได้จากไหนก็ได้จากขนพวกสัตว์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นขนแกะขนแพะหรือรังไหมนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเส้นใยที่ได้จากสัตว์นั่นเอง เอามาทำพวกเสื้อหนาวนะคะ ให้ความอบอุ่นกับเรานะคะ เส้นใยจากสัตว์เนี่ยข้อดีก็คือสามารถดูดซับน้ำได้ดี ระบายอากาศได้ดี แต่มีข้อเสียนะคะ ก็คือถ้าโดนความชื้นนะคะ ก็จะ มีราขึ้นได้ง่ายนะคะ แล้วก็เมื่อ ได้รับความร้อนก็จะหดตัวนะอันนี้เป็นคุณสมบัติของเส้นใยจากสัตว์ค่ะ ต่อมา เมื่อกี้เป็นเส้นใยจากธรรมชาติแล้วนะคะ เรามาพูดกันในเส้นใยอีกแบบหนึ่งเราเรียกว่าเส้นใยกึ่งสังเคราะห์ เส้นใยกึ่งสังเคราะห์ก็แบ่งได้เป็น2แบบนะคะ อย่างแรกก็คือลินิน ลินินนะคะคือได้จากพืชที่เรียกว่าเฟล็กซ์นะคะ ซึ่งเป็นพืชใช้ทำพวกเส้นใยผ้านะคะ ผ้าลินินนะคะ อย่างที่เด็กๆเคยได้ยินกัน แล้วก็อย่างที่2ก็คือ ฝ้ายปุยฝ้ายหรือเส้นใยจากเมล็ดนะคะ สามารถใช้ทอเป็นพวกผ้าฝ้ายเป็นเส้นด้ายหรือเป็นสำลีผสมในกระดาษแล้วก็พวกกระดาษพิมพ์ต่างๆนะคะ ข้อดีของมันก็คือมีน้ำหนักเบา ไม่ดูดซับความร้อน แล้วก็คุณสมบัตินะคะที่เอามาใช้ทำพวกผ้าได้ดีก็คือดูดซับเหงื่อได้ดีนั่นเอง นั้นเราเรียนรู้เกี่ยวกับวัสดุ3ประเภทนะคะ โลหะ เซรามิก แล้วก็โพลิเมอร์ไปนะคะ วัสดุเหล่านี้เนี่ยเอาจริงๆแล้วก็คือเป็นวัสดุที่ใช้แล้วแล้วก็หมดไปนะคะ แล้วก็ต้องใช้ทรัพยากรนะคะ บางส่วนเกิดจากธรรมชาติบางส่วนก็เกิดจากการสังเคราะห์ขึ้นมา ฉะนั้นสิ่งสำคัญนะคะก็คือเราจะต้องใช้วัสดุต่างๆเนี่ยให้คุ้มค่ามากที่สุดและที่สำคัญต้องส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมให้น้อยที่สุดนะคะ เพื่อเราจะได้รักษาพวกทรัพยากรแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่ดีอยู่กับเราไปนานๆ วิธีการเหล่านี้ทำยังไงได้บ้างนะคะ Reuse การใช้ซ้ำค่ะ การใช้ซ้ำก็คือใช้แล้วใช้อีก ใช้แล้วใช้อีก ตัวอย่างเช่นกระเป๋าผ้านะคะ กระเป๋าผ้า1ใบเนี่ยเราไม่ได้ใช้แล้วก็ทิ้งในคราวเดียวนะคะ เราใช้สำหรับการนะคะ เอามาใช้ซ้ำนะคะ เราจะได้ไม่ต้องเปลืองนะคะ เช่นเวลาเราไปซุปเปอร์มาร์เก็ตตอนนี้ก็คือมีมาตรการก็คือไม่ให้ถุงพลาสติก ถ้าจะใช้ถุงพลาสติกก็คือจะต้องมีการ จ่ายเงินซื้อนะคะ ฉะนั้นเวลาเราไปพวกซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือห้างต่างๆนะคะ เราก็ต้องพกกระเป๋าผ้าไปนะคะ ติดกระเป๋านะคะ แล้วก็เมื่อเราซื้อของเสร็จแล้วเราก็เอาของเหล่านั้นเนี่ยมาใส่ในกระเป๋าผ้าของเรานะคะ อันนี้ก็คือยกตัวอย่างการใช้ซ้ำที่เห็นกันในชีวิตประจำวันแบบเยอะมากๆ ต่อมา re ที่2นะคะ recycle ค่ะ recycle นะคะ ใส่คำว่า cycle เนี่ยแปลว่าวงจรนะคะ recycle ก็คือพูดง่ายๆ คือนำกลับมาใช้ใหม่นะคะ เป็นการนำวัสดุนะคะที่เคยใช้งานมาแล้วนะคะ ก็เอาไปทำการฆ่าเชื้อไปแปรรูปต่างๆ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ แล้วก็เอามันมาใช้อีกครั้งหนึ่ง เช่นพวกแก้วต่างๆนะคะ มันเป็นแก้วขึ้นรูปแล้ว เราก็เอาไปใส่ในถังขยะรีไซเคิลนะคะ เขาก็จะเอาไปเข้ากระบวนการใหม่นะคะ เพื่อที่จะผลิตเป็นแก้วหรือว่าเป็นบรรจุภัณฑ์อื่นๆ ที่ทำจากแก้วต่อไปนะคะ อันนี้คือรีไซเคิล ต่อมา re ที่3 reduce reduce แปลว่าการลดการใช้ เป็นการลด การใช้วัสดุจากพวกพลาสติกหรือวัสดุอื่นๆเนี่ยให้น้อยลง เป็นพวกวัสดุที่อาจจะทำลายธรรมชาติ หรือว่าใช้เวลาในการย่อยสลายนานนะคะ เราก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นการลดหรือว่าใช้ตัวอื่นมาแทนนะคะ ต่อมา re ที่ 4 นะคะ ก็คือ repair repair แปลว่าการซ่อมแซมนะคะ เช่นนำสิ่งของที่อาจจะชำรุด แต่เราสามารถที่จะซ่อมแซมได้นะคะ ก็เอาไปซ่อมแซมนะคะ ให้สามารถยังกลับเอามาใช้ได้อีกนะคะ เช่นเหมือนอุปกรณ์ต่างๆในบ้านอย่างเงี้ย มันมีการเสียหายหรือว่ามีการชำรุดนะคะ เราก็เอาไปให้ที่ร้านเนี่ยซ่อมหรือทำให้นะคะ เราจะได้ไม่ต้องซื้อใหม่ ต้องใช้เงินเพิ่ม อันนี้ก็คือเป็นการซ่อมแซมนะคะ ต่อมา re ที่ 5 นะคะ reject นะคะ reject แปลว่าการหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือหลีกเลี่ยงการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ก่อให้เกิดอันตรายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกยาฆ่าแมลงหรือน้ำยาขัดพื้นที่มีสารเคมีในการกัดกร่อนต่างๆ หรือสารเคมีที่มีความเสี่ยงอันตรายต่างๆ อันนี้นี่ก็คือเอาจริงๆแล้วก็คือมันไม่ได้ส่งผลแค่เรานะคะ มันส่งผลถึงพวกสัตว์เลี้ยง อาจจะทำให้เกิดการสะสมในร่างกายของเราได้นะคะ โอเค อันนี้ก็คือขอฝากเด็กๆเอาไว้ด้วยนะคะ จะต้องใช้อย่างคุ้มค่า แล้วก็กระทบสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุดค่ะ และขอฝากอีกอย่างหนึ่งนะคะ ปัจจุบันนะคะ ประเทศไทยเราแล้วก็ทั่วโลกนะคะ มีการรณรงค์ให้มีการคัดแยกขยะนะคะ คัดแยกขยะเพื่ออะไร เพื่อเราจะได้นำขยะตรงนี้นะคะ ไปกำจัดได้ถูกวิธีหรือเหมาะสมมากขึ้น แล้วก็การคัดแยกขยะตรงนี้นะคะ ก็คือ เราจะต้องมีการทิ้งขยะให้ถูกประเภทตาม สีของถังขยะนะคะ ซึ่งช่วยลดปัญหาขยะล้นนะคะ มาดูอันแรกค่ะ ถังสีเขียว ถังสีเขียวนะคะก็คือเป็นถังขยะนะคะที่ย่อยสลายได้ สามารถนำไป เป็นหมักเป็นปุ๋ยอินทรีย์ได้พวกเศษผักเศษอาหาร พวกใบไม้ พวกเปลือกผลไม้นะคะ ถ้าเรามีขยะประเภทนี้เราต้องเทในถังสีเขียวค่ะ ต่อมาถังสีฟ้านะคะ ถังสีฟ้าก็คือเป็น ขยะที่ ย่อยสลายได้ยากนะคะ แล้วก็คือไม่คุ้มค่าที่จะเอามาใช้ใหม่นะคะ เช่นพวกห่อขนม ห่อถุงขนมที่ทำจากพลาสติก ซอง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือโฟมบรรจุอาหาร โฟมนะคะ จริงๆแล้วก็คือควรที่จะเลิกใช้นะคะ เพราะว่าทำลายนะคะ ธรรมชาติ แล้วก็ใช้เวลาในการย่อยสลายนานมากๆนะคะ ปัจจุบันก็เดี๋ยวจะมีกฎหมายที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะคะ ในการเลิกใช้โฟมนะคะ ตรงนี้ก็คือขอฝากไว้ด้วย ต่อมาถังขยะสีเหลืองค่ะ ก็คือถังขยะรีไซเคิลนั่นเอง ก็เรานำขยะนะคะที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ เอาไปแปรรูปแล้วก็กลับมาใช้อีกครั้งนะคะ หรือขยะพวกรีไซเคิลได้ เช่นพวกแก้ว พวกกระดาษลัง หรือพวกกระป๋องเครื่องดื่ม พวกเศษพลาสติกหนาๆนะคะ ไอ้ตรงนี้ก็คือเราสามารถเอาไปใส่ในถังนี้นะคะ แล้วก็เมื่อรถเก็บขยะเขามาเก็บนะคะ เขาก็จะ เอาขยะตรงนี้เนี่ยไปรวมกัน แล้วก็ส่งต่อให้โรงงานต่างๆทำการรีไซเคิลอีกครั้งนะคะ จะได้ไม่เปลืองทรัพยากร ในการที่จะต้องเอามาใช้อีกนะคะ ต่อมาสุดท้ายสีแดงแดงฤทธิ์แบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะ บ่งบอกถึงความอันตรายนะคะ ขยะอันตรายนั่นเอง ขยะอันตรายในที่นี้ ขยะที่มีพิษต่อสิ่งมีชีวิตนะคะ แล้วก็สิ่งแวดล้อม เช่นมีพวกสารเคมี กระป๋องสเปรย์ ยาฆ่าแมลง หรือพวกหลอดไฟนะคะ ถ่านไฟฉาย เราก็ต้องเอาไปทิ้ง ในถังขยะสีแดง ไม่เอาไปรวมกับถังขยะอันอื่นนะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดการปนเปื้อนอันตรายได้ ฉะนั้นการคัดแยกขยะเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญมากๆนะคะ จุดแยกขยะนะคะ ก็มีอยู่ทั่วไป ขอฝากให้ทุกคนใส่ใจเรื่องการคัดแยกขยะด้วยค่ะ โอเค วันนี้นะคะ ขอฝากเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องวัสดุรอบตัวเรานะคะ หวังว่าหลายๆคนจะเข้าใจ อย่าลืมนะคะ ใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะคะ ฝากการรณรงค์การ รีต่างๆ แล้วก็การคัดแยกขยะด้วย เจอกันในเรื่องต่อไป อย่าลืมทบทวนบทเรียนบ่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อ้อ อย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ครูบี และถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปนะคะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ